สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ทุกท่านครับ เรามาดูความน่าจะเป็นนะครับของอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เด่นนะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เด่นในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะ นะครับ แต่งวดนี้จะมาหน่วยไหมนะครับไม่ทราบนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะมาดูกัน เป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับเป็นสูตรที่มีสถิติเดินมา2งวดนะครับ2งวดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดินมา2งวดนะสถิติเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันในตอนท้ายคลิปนะครับนะ เป็นหนึ่งแนวทางนะครับความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลขนะครับนำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรวิ่งปักหลัก หน่วยบนนะครับ สูตรนี้เริ่มเดินงวดแรกนะครับเริ่มเดินงวดแรกนะ เป็นงวดรางวัลเลขท้าย3ตัวบน951นะครับ เราก็จะเริ่มคำนวณกันจากงวดนี้นะ951นะครับเราก็จะใช้งวดก่อน951ก็จะเป็นงวด446นะครับรางวัลที่1 934 446นะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมสักนิดหนึ่งนะครับนะจะได้เห็นกันชัดๆหน่อย931446นะครับก็จะใช้งวดนี้นะครับในการคำนวณนะ931 446นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง4 4เลขหน้าครั้งที่1 398นะครับ398นะแล้วก็ รางวัลเลขหน้าครั้งที่2 167 167นะครับ รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 970นะครับ970นะแล้วก็รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 272นะครับ272เรามาดูสูตรนะครับ ครับมาดูตำแหน่งบวกของสูตรนะครับนะ ตำแหน่งบวกของสูตร ตำแหน่งบวกนะครับจะใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งนะ หลักหมื่นนะครับ1ครั้ง หลักร้อยบน1ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่าง1ครั้งนะแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยเลข3คงที่นะครับ <coughs> เรามาดูงวดแรกกันนะครับผลบวกนะไม่มีตัวเลขบวก2ครั้งนะครับก็บวกกันได้เลยนะ9บวก3ได้12นะครับ12บวก4ได้16 16บวก6ได้เท่ากับ22นะครับ22บวก4ได้26 26บวก3ได้29นะครับ29บวก7ได้36 36บวก2ได้38นะครับ38บวก3ได้เท่ากับ41นะครับได้วิ่งตัวเดียว1งวดแรกนะครับ งวดแรกวิ่ง1นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน951นะครับเข้า1หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่2วิ่ง0นะครับ3ตัวบนออก990นะครับเข้า0หลักหน่วยบนงวดที่3วิ่ง7นะครับ3ตัวบนออก097เข้า7หลักหน่วยบนงวดที่4วิ่ง7นะครับ3ตัวบนออก757นะครับงวดนี้เข้าหลักร้อยด้วยนะ นะครับ งวดต่อมางวดที่5วิ่ง4นะครับ3ตัวบนออก544นะครับ ก็เข้าทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับนะแล้วก็ งวดที่6นะครับ3ตัวบนออก979นะครับก็มาหลักร้อยบนด้วยนะครับดังนั้นจึงจะเป็นสูตรที่ ไม่แน่ว่าจะปักแต่หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับนะ และก็งวดที่ผ่านมานะครับได้วิ่ง3นะเรามาดูกันนะครับงวดที่ผ่านมานั้นได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียว3นะครับ105979นะครับผลรางวัลที่1นะ105979นะครับ2ตัวล่างนั้นเป็น61นะเลขหน้าครั้งที่1 429นะครับ429ครั้งที่2 931 931นะครับ เลขท้ายครั้งที่1 196 196นะครับแล้วก็เลขท้ายครั้งที่2 635 635 มาดูตำแหน่งบวกของสูตรนะครับใช้ตำแหน่งหลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้ง ร้อยบน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งนะครับหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ งวดที่ผ่านมาได้วิ่งตัวเดียว3เข้าหลักหน่วยนะครับนะ1บวก0ได้1 1บวก9ได้10 10บวก9ได้19นะครับ19บวก1ได้20 20บวก4ได้24นะครับ24บวก1ได้25 25บวก5ได้30 30บวก3ได้เท่ากับ33นะครับ งวดที่แล้วได้วิ่งตัวเดียว3นะครับก็เข้าหลักหน่วยตามสูตรของเขานะครับนะ เข้าหลักหน่วยนะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน063นะครับสูตรนี้ก็ยังเดินดีที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็มาทุกตำแหน่งเลยนะครับหลัก10หลักร้อยนะครับนะ งวดที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยและเรามาดูงวดนี้กันนะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะครับ ผลรางวัลที่1นะครับ607063นะ ขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ607063 607063นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง09นะครับแล้วก็รางวัลเลขหน้าครั้งที่1 943นะครับ943นะแล้วก็รางวัลนะครับ รางวัลเลข หน้าครั้งที่2นะครับ454 454นะแล้วก็ รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 591นะครับ591รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 544มาดูวิ่งตัวเดียวงวดนี้นะครับจะมาหลักหน่วยหรือไม่นะครับมารุ้นกันนะครับใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น1ครั้งร้อยบน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยเลข3คงที่นะครับ มาดูผลบวกกันนะครับผลบวกได้เท่ากับ6บวก0ได้6 6บวก0ได้6 6บวก3ได้9นะครับ9บวก9ได้18 18บวก9ได้27นะครับ27บวก4ได้31 31บวก4ได้35นะครับ35บวก3ได้38นะครับวิ่งตัวเดียว8นะครับงวดนี้ เรามาดูชุดสรุป2ตัวบนกันนะครับ ทำไม8เราเด่นอยู่ที่หลัก10นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีหลักหน่วยด้วยนะ มีเด่นหลักหน่วยด้วยนะครับแต่2 3 5 8 1แต่ไม่ชนเด่นหลักหน่วยนะครับ สูตร7ตัวนะครับไม่ชนเด่นหน่วยสูตร7ตัวนะครับดังนั้นก็เป็นรองนะครับนะ สถิตินะครับเดินมา2งวดนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับนะงวดนี้ได้วิ่งตัวเดียว8นะครับ ก็เน้นไปที่หลัก10เหมือนเดิมนะครับถ้ามา หลักหน่วยนะครับถ้ามาหลักหน่วยนั้นให้ระวังนะครับ28นะให้ระวังนะครับ28 38 48 78นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับถ้า เลข8มานะครับตามสูตรนี้มาตามตำแหน่งนะครับนะ หลัก10นั้นน่าจะเด่นไปที่275แล้วแหละนะครับนะ27 27 24 247นะครับ247นะครับถ้ามานะเพื่อนทุกท่านนะครับนะก็ ลองเอาไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็พิจารณาดูนะครับ ด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับนำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟันธงวิ่ง8นะครับนะไม่มาหลัก10ก็มาหลักหน่วยแหละนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะก็ตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ